ท่านนะคะมาพบกับอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะเวลาที่เกษตรกรมีนวัตกรรมเข้ามาส่งเสริมหรือว่าพัฒนาคิดค้นอะไรขึ้นมาแน่นอนว่าจะเอามาใช้ธรรมดาไม่ได้อยากให้เอามาเข้าร่วมโครงการนี้จริงๆนะคะวันนี้สตูดิโอของเราคึกคักมากๆมาพร้อมกันทั้งสี่ท่านขอสวัสดีก่อนเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โอ้ดิฉันขออนุญาตแนะนำทีละท่านเลยนะคะเริ่มจากใกล้ดิฉันก่อนเลยค่ะคุณนรบดีพดุงเจริญประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Farm Expo จำกัดและผู้จัดรายการ Agrithon by ARDA นะคะ ท่านที่สองค่ะท่านชวลิตชูขจรประธานกรรมการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนและท่านยังเป็นอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่สามค่ะดรเพิกเลิศวังพงศ์ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับ
และท่านสุดท้ายนะคะคุณวัชราลีโกมลชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม ซี แอล พี ค่ะนี่แค่ได้ยินชื่อโครงการก็น่าสนใจแล้วนะคะเดี๋ยวต้องสอบถามท่านชวลิตก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าเอ๊ะรายการที่ชื่อว่า Agrithon by ARDA คืออะไรคะท่าน
ครับ จริงๆพูดสั้นๆก็คือมันเป็นเวทีหรือเป็นการแข่งขันนวัตกรรมด้านงานวิจัยการเกษตรระดับประเทศนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรหรือ อาด้า ซึ่งเป็นองค์การมหาชน ได้ ได้เริ่มสนับสนุนจัดให้มีขึ้นเพื่อให้งานวิจัยที่ถูกคิดค้นโดยนักวิจัยคนไทยเนี่ย
ค่ะ
ได้มีโอกาสที่จะได้รับการพัฒนา แล้วก็ที่สำคัญทางสวกหรือ อาด้า ที่เป็นหน่วยสนับสนุนเนี่ยปีนี้เนี่ยเราได้ร่วมกับพันธมิตรนะครับ
ค่ะ
จัดวงเงินที่จะสนับสนุนให้แก่นักวิจัย เป็นเงินทุนวิจัยหรือเงินทุนเกี่ยวกับที่จะมาลงทุนเกี่ยวกับการพัฒนางานวิจัยนั้นในวงเงินกว่าร้อยล้านบาท
โอ้โห
นะครับ แล้วก็รายการ Agrithon by ARDA เนี่ยจริงๆจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
หรือ สองพันยี่สิบสี่ เป็นซีซั่นแรกนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราสนับสนุนวงเงินเกี่ยวกับงานวิจัยไปประมาณ ห้าสิบ ล้าน
อืม
มีนวัตกรรมใหม่ๆที่คิดค้นโดยนักวิจัยคนไทยเนี่ย มานำเสนอในรายการเนี่ยกว่า หนึ่งร้อย นวัตกรรม
อู้ดูสนุกมากเลยนะคะรายการแบบนี้
ครับ <laughs> แล้วก็แต่ละนวัตกรรมเนี่ย ทั้งที่ชนะและไม่ชนะแต่ว่าถ้านวัตกรรมใดเนี่ยน่าสนใจ
ค่ะ อืม
และเห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์กับภาคการเกษตร
ค่ะ
ก็สามารถมาขอรับทุนสนับสนุนจากสวกได้ทั้งสิ้น
อ
ค่ะ
ปีที่แล้วเราก็สนับสนุนทุนเนี้ยให้งานวิจัยที่น่าสนใจไปหลากหลาย
า ครับ
จำนวนมากเลยนะครับ เอ่อที่สำคัญ งานวิสวกเนี่ยรายการ Agrithon by ARDA เนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ที่ทางสวก
ค่ะ
ไปจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้
อืม
รายการดังกล่าวเนี่ยนอกจากสนับสนุนนักวิจัยแล้วเนี่ยยังเปิดโอกาสให้พวก เยาวชนเยาวชนรุ่นใหม่หรือ
อืม
young smart farmer
อืม
ที่พูดกันว่าปัจจุบันนี้เกษตรกรรุ่นใหม่ไม่ค่อยรักอาชีพเกษตร
ครับ
ไม่ค่อยอยากทำการเกษตร
ไม่จริงแล้วเนาะ
ไม่จริงฮะเพราะว่ามียุวชนระดับมัธยมนักเรียนนานาชาติเราก็เปิดโอกาสให้เข้ามาในเวทีนี้
เออ ครับ
ปัจจุบันยุวชนที่มาออกรายการนี้ เอ่อเข้าไปแข่งขันที่สหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งในยี่สิบทีม
โอ
ที่เข้ารอบจากสามร้อยทีมทั่วโลก
้ เออ โอ้เป็นเวที
เก่งมาก
นะครับ
ที่เปิดโอกาสด้วยนะฮะเออ
ครับ
ทีนี้ทราบมาว่ามีพันธมิตรเข้ามาร่วมกันทั้งภาครัฐเอกชนเนี่ยเหนียวแน่นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย การยางแห่งประเทศไทย ไปจนถึงกลุ่มบริษัท ซี แอล พี นะครับ ลองมาฟังความเห็นของพันธมิตรกันบ้างดีกว่าว่ามีส่วนช่วยผลักดันยังไงบ้างอะขอเริ่มต้นที่คุณวัชรานะครับ ซี อี โอ กลุ่มบริษัท ซี แอล พี ได้เลยครับ
ค่ะก็ในส่วนของบริษัท ซี แอล พี นะคะเราเป็นผู้นำนะคะด้านการออกแบบแล้วก็ผลิตนวัตกรรมนะคะหลังการเก็บเกี่ยวโดยเฉพาะในส่วนของข้าวนะคะซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยก็นอกจากที่เราจะออกแบบแล้วก็ผลิตนวัตกรรมแล้วนะคะเรายังผลักดันนะคะให้เกษตรกรเนี่ยได้หันมาใช้เครื่องจักรมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มอย่างยั่งยืนค่ะเปลี่ยนเกษตรกรจากผู้ผลิตผลผลิตทางการเกษตรนะคะเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบนะคะส่งเข้าไปสู่อุตสาหกรรมต่างๆ
ครับ อืม อ่า
ค่ะสำหรับรายการนี้เนี่ยในส่วนของ ซี แอล พี เองนะคะก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะที่เราจะได้ส่งเสริมนะคะ นวัตกรรมนะคะทั้งจากทางภาคเกษตรเองก็ดีหรือว่าจะเป็นทางเยาวชนนะคะหรือว่าผู้ที่มีไอเดียนะคะที่สามารถเอามาจัดแสดงได้นะคะ
อืม อืม
ก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือเป็นปีที่เป็นปีแรกนะคะที่รายการเนี่ยก็มี
ครับ
feedback ที่ดีนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นในปีนี้นะคะทาง ซี แอล พี เองเนี่ยก็มองเห็นว่าเป็นโอกาสนะคะที่เราจะเพิ่มศักยภาพขึ้นไปอีกค่ะโดยการที่สนับสนุนนะคะให้กับทาง นวัตกรรมนะคะที่มีแนวโน้มที่จะพัฒนาต่อไปค่ะทาง ซี แอล พี ก็จะช่วยผลักดันในส่วนนี้ด้วย
ค่ะส่วนทางด้านยางนี่ก็ถือว่าเราได้ผลักดันไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็การยางเนี่ยแอบดูมาปีหนึ่งแล้วนะครับก็เห็นว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นประโยชน์
อืม
การยางเนี่ยมีงบประมาณ งานวิจัยปีหนึ่งสี่ร้อยกว่าล้าน
โอ้
เราสิบกว่าปีเนี่ยมีงานวิจัยที่ขึ้นหิ้งไว้เยอะแยะเลย แล้วก็เราเชื่อว่าในเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับยางที่เป็นงานวิจัยเนี่ย ในโลกเนี่ยการยางมี มากเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
นะแต่เพียงว่างานวิจัยเนี่ย มันอยู่บนบนหิ้งไง ตอนนี้เราจะมีนโยบายเอาจากหิ้งมาสู่ห้างเพราะนั้นการยางก็เข้าร่วมในการที่จะเอางานวิจัยที่การยางมีทั้งหมด เอาขึ้นมา สู่สาธารณะ
อืม
เพราะว่าจากการที่เราเดินทางไปทั่วโลกเราจะเห็นว่า มีคนเนี่ยมีความสนใจเยอะ พูดแต่เรื่องเนี่ยเขาว้าวทั้งนั้นแต่เราพอมาถึงบ้านเราอ้าว
ค่ะ
มันมีอยู่แล้ว
อืม
เออ
แต่ไม่มีการสนับสนุนไม่มีการพัฒนา ต่อเนื่องไม่มีคนที่จะมาเอาไปขับเคลื่อนนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่ารายการเนี่ยจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่นำเสนอสู่สาธารณะและจะมีคนสนใจเข้ามาร่วมงานเนี่ย
อืม
เป็นจำนวนมากพอสมควรเพราะแค่เราเปิดประเด็นไปเนี่ยตอนนี้ก็มีคนที่ติดต่อเข้ามาเยอะมากสมควร
นี่ขนาดแค่นั่งฟังตรงนี้ยังสนใจเลยเพราะฉะนั้นต้องถามหน่อยค่ะว่าถ้าอยากเข้าร่วมโครงการนี้ต้องทำยังไงคะ
ครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วนะครับปัญหาในเรื่องของรายได้ของเกษตรกรรายย่อยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าลองใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับเพื่อลดต้นทุนแล้วก็เรียกว่าเพิ่มมูลค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดการแข่งขันในหมวดทั้งหมด สี่ หมวดด้วยกันนะครับก็คือหมวดในเรื่องของเรียกว่าพืชกับศาสตร์เศรษฐกิจนะครับเป็นหมวดที่หนึ่งหมวดที่สองก็คือเรื่องของนวัตกรรมข้าวหมวดที่สามเรื่องของการยางนะครับนวัตกรรมยางหมวดที่สี่เรื่องของความยั่งยืนแล้วก็ยาง smart farmer ดังนั้นเนี่ยสามารถสมัครได้ในสี่หมวดนะครับ
ค่ะ
โดยในปีนี้เนี่ยเปิดกว้างให้กับตั้งแต่ทุกคนเลยประชาชนนะครับเยาวชนนะฮะนักศึกษามหาวิทยาลัยนะฮะเด็กมัธยมต่างๆเข้ามาสามารถที่จะแข่งขันได้นะฮะสมัครได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทุนวิจัยและเงินลงทุนทั้งหมดรวมกันมากกว่าหนึ่งร้อยล้าน
โอ้โ
โอ้โ
ไม่ต้องชนะ
ฮ
ห
ในรายการก็ได้กรรมการเนี่ยดูปุ๊บแล้วสนใจไม่ต้องชนะกรรมการมีปุ่มพิเศษที่จะให้ทุนตรงนั้นได้ด้วย
อ๋อ โอ้โ
นะครับอันนี้คือสำคัญ
เออ
ห
สุดเพราะนั้นเนี่ยสามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะครับตรงนี้ที่ ดับเบิลยู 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 นะฮะหรือว่าเว็บหรือโซเชียลนะครับของทาง Channel ของ partner ทั้งหมดหรือ
ค่ะ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท agrithon ดอท คอม นะครับแล้วก็ on air นะครับอันแรกก็คือ ยี่สิบ เมษายนนี้ครับ
อืม
รอติดตามชมได้เลยแม้เสียดายเวลาน้อยครั้งหน้าซื้อหนูสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมคะ <laughs> จะได้คุยรายละเอียดกันนะวันนี้ขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆเดี๋ยวรอติดตามชมรายการนะคะ
<laughs> ได้คุยกันยาวๆ
ครับขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่
ครับครับค
ทุกท่านนะคร
ะ
รับครับครับ
ับ
ขอบคุณมากเลย
สวัสดีครับ
ครับ
ครับอ่ะคุณ
ครับ